จริงๆตอนนี้เดี๋ยวจะวันที่7เนี่ยนะครับก็จะเริ่มนำร่องใน4จังหวัดก่อน
ค่ะ อ่าค่ะ
ตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขท่านกำหนดก่อนว่า จะนำร่องที่จังหวัดแพร่นะครับ
ค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ
จังหวัดเพชรบุรีแล้วก็นราธิวาส
ครับ
เหตุผลที่เราต้องนำร่องเพราะว่าคำว่าบัตรประชาชนใบเดียวไปที่ไหนก็ได้เนี่ยในมิติของพี่น้องประชาชนก็คือท่านสามารถไปรับบริการในหน่วยบริการ
ค่ะ
ทุกที่ทุกสังกัด
อืม
ในจังหวัดนั้นได้ทีนี้เดิมเนี่ยเวลาเราไปรับบริการจะเห็นว่าเดิมเนี่ยในระบบบัตรทองเราเนี่ยเรากำหนดให้ท่านเนี่ยอันที่หนึ่งท่านต้องมีหน่วยบริการใกล้บ้าน
ค่ะ อ่า
แล้วท่านป่วยท่านไปรักษาก่อนแต่ถ้าท่านไปไกลๆเนี่ยส่วนใหญ่บางทีท่านก็จะโดนปัญหาว่าหน่วยบริการบอกเอาไปเอาใบส่งตัวมานะ
อ่าค่ะ
ซึ่งอันนี้มันก็จะทำให้พี่น้องประชาชนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะในเมื่อฉันอาจจะ เดินทางไปอีกสถานที่หนึ่งแล้วเนื่องจากอาจจะไปธุระปะปังเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เลยมีการพยายามจะแก้ปัญหาตรงนี้
ค่ะ อืม
โดยการที่บอกว่าการเอาไปกับใบส่งตัวเนี่ยเพื่อยืนยันว่าจะมีคนมาตามจ่ายค่ารักษาพยาบาลเนี่ยทีนี้สปสช.เราจะดูแลตรงนี้ให้ ก็ไม่ต้องเรียกกลับไปเอาใบส่งตัว
อืม ค่ะ
แต่ก็มีประเด็นอีกคุณหมอก็อาจจะบอกว่าต้องไปเอาใบส่งตัวอีกเพราะว่าเราไม่รู้ประวัติการรักษาคุณเลย
อ๋อ
แต่นี้ครั้งนี้ในการบอกว่าบัตรประชาชนใบเดียวเนี่ย เบื้องหลังมันก็คือเราบูรณาการข้อมูลบริการทั้งหมดมาไว้ในที่เดียวกันเลยแล้วคุณไปที่ไหนเนี่ยคุณหมอจากทุกที่เข้าถึงบริการเข้าถึงข้อมูลตรงนี้
ค่ะ
จะได้ไม่เจอปัญหาว่าเอ้าคุณนฤมลคุณกินยาจากที่นี่เอาทางนี้มาไม่รู้คุณก็จ่ายยาเดิมไปอีก
ค่ะ อ่า อ่า
อย่างนี้มันก็เลยทำให้เวลาเราพูดบัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยมิติมันจะมีความลึกซึ้ง
ค่ะ อืม
มากกว่าการที่พี่น้องประชาชนถือบัตรไปแล้วไปรับบริการที่ไหนก็ได้ซึ่งเราอยากให้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะก็เลยทำให้ลดปัญหาเดิมด้วยนะครับ
ซึ่ง 4จังหวัดนี้มีความพร้อมก่อนแล้ว
ตอนนี้เราก็คือผู้งานเตรียมความพร้อมมา 3-4 เดือนแล้วนะครับในการที่จะ1ก็คือบูรณาการข้อมูล
ค่ะ ค่ะ
2ก็เตรียมความพร้อมของหน่วยบริการทีนี้อันหนึ่งก็คือที่เราบางครั้งในอดีตเราจะได้ฟังว่าพี่น้องประชาชนมีหน่วยบริการใกล้บ้านแต่ไม่ค่อยศรัทธาอยากจะไปหน่วยนู้นหน่วยนี้เต็มไปหมด
ค่ะ
เราก็ทำหน้าที่ในการหาหน่วยที่ทุกๆอันเนี่ยที่ให้เยอะที่สุด
ค่ะ
อย่างเช่นเรามีหน่วยนวัตกรรมเพิ่มเติมอย่างเช่นอ้าวพี่น้องประชาชนอยากไปร้านยาเราก็ขยายร้านยาเพิ่มขึ้น
อ่าค่ะ
อยากไปคลินิกพยาบาลใกล้บ้านที่ไปทำแผลเราก็ขยายจำนวนมากขึ้น
ค่ะ
อยากจะไปคลินิกคุณหมอก็มีเราก็พยายามหาคลินิกคุณหมอเข้ามาใน4จังหวัดนี้ก็ไปชวนคุณหมอที่เปิดคลินิกตอนเย็นเนี่ยว่าเข้ามาระบบเราไหม
ค่ะ
คลินิกทันตกรรมก็มีแต่ก่อนเราไปจะทำฟันก็ไปโรงพยาบาลอย่างนี้ก็มีคลินิกทันตกรรมเยอะแยะ
อืม
คลินิก
อืม
แผนไทยอยู่ใกล้ๆก็อาจจะมีคลินิกห้องแลบก็มีเอาไปเจาะเลือดที่บ้านก็ได้หลายๆอย่างเนี่ยเพื่ออะไรฮะเพื่อทำให้เกิดความสะดวกของพี่น้องประชาชนและทำให้ไม่ต้องไปแออัดที่โรงพยาบาล
อืม ใช
เพราะว่าถ้าเราให้หน่วยบริการพวกนี้มีมากขึ้นเนี่ยเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยบางครั้งการเจ็บป่วยก็อยากจะไปปรึกษาใกล้ๆก่อนดังนั้นมันจะเป็นความให้บริการเพื่อไปเข้าถึงพี่น้องประชาชนมากขึ้นเองนะครับ
่ อืม ค่ะ ค่ะคุณหมออย่าง4จังหวัดที่เรากล่าวมาเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นคนในพื้นที่นะคะที่สามารถใช้บริการได้เลยแต่ถ้าเกิดอย่างดิฉันเนี่ยนะคะ มีสิทธิ์อยู่ที่กรุงเทพนะสำเนาทะเบียนบ้านอยู่ที่กรุงเทพแต่ว่าไปธุระเนี่ยไปแพร่ก็ได้คุณหมอแต่บังเอิญเกิดเจ็บป่วยอยากจะใช้สิทธิ์บัตรทองดิฉันใช้ข้ามจังหวัดอย่างนี้ได้ไหม
ครับ ครับ ได้ครับได้ครับเพราะว่าจริงๆโดยกติกาการข้ามจังหวัดเนี่ยเราทำมาระยะหนึ่งแล้ว
อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นเราอาจจะบูรณาการข้อมูลยังไม่ค่อยดีมาก
ค่ะ
แต่ตอนนั้น ในระบบในจังหวัดเนี่ยเขาจะบูรณาการข้อมูลได้ดีทีนี้ถ้าคุณนฤมลอยู่กรุงเทพแล้วไปตรงนู้นเนี่ยจุดที่ยังอาจจะยังไม่สมบูรณ์จริงๆคือข้อมูลของคุณนฤมลที่อยู่กรุงเทพอาจจะยังไม่ไปถึงจังหวัดแพร่
อืม ค่ะ อ๋อหมออาจจะซักประวัติเราเหรอคะหรือยังไง
แต่ถ้าในจังหวัดแพร่ อาจจะต้องใช้วิธีทักประวัติก่อน
ค่ะ
ก็อาจจะต้องมีการตรวจสอบประวัติอีกทีหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นในระบบจังหวัดในจังหวัดแพร่เลยอะไรเนี่ยเขาก็เชื่อมข้อมูลกันหมดดังนั้นคุณนฤมลอยู่อำเภอนี้ไปอำเภอนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ไม่ต้องมานั่ง สงสัยก็คุณก็ดูจากข้อมูลเลยไม่ต้องแล้ว
ขอใบอะไรละ อ่า
ทีนี้ประเด็นของเราคือตอนนี้เราทำเป็นจังหวัดจังหวัดจังหวัดเนี่ยแต่ในรอบต่อไปเข้าใจว่ากระทรวงสาธารณสุขท่านจะพยายามทำจังหวัดที่เชื่อมกันด้วยเพื่อเราทดลองดูว่าถ้าข้ามจังหวัดจะเป็นยังไง
ค่ะ อืม อืม
แล้วมันก็จะขยายต่อไปข้ามเขตอะไรต่างๆเป็นระบบของเราเพราะว่าการที่ทางกระทรวงสาธารณสุขพยายามจะทดลองนำร่องเป็นขั้นๆอย่างเงี้ยเพราะว่าจะได้ลองระบบด้วยเราอาจจะยังไม่มั่นใจว่าระบบเราดีหรือยังถึงแม้เราจะประกาศไปแล้วว่ามีความพร้อม
อืม อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราได้ดูแลสัก4จังหวัดก่อนเราจะมีปิดจุดอ่อนอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ว่าในท้ายที่สุดของนโยบายบัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยก็หมายความว่าพี่น้องประชาชนถือบัตรประชาชนใบเดียวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ท่านเจ็บป่วยเนี่ยท่านเดินเข้าที่ไหนก็ได้แต่เรายังคงสนับสนุนให้ท่านมีหน่วยบริการประจำอยู่นะครับแต่ว่าก็แน่นอนบางครั้งเราอาจจะอยากจะไปตรงนู้นบ้างไปตรงนี้บ้างระบบมันจะเป็นคนทำงานแทนไม่ใช่เราต้องเป็นคนวิ่งหาเอกสารเต็มไปหมดนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ